ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเด้อครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเด้อปีใหม่ไทยเนาะครับผมพี่น้องอ่ะมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิพาพี่น้องมายิง ปืนสไลด์ครับผมเป็น เป้าผ้าใบทั้งหลังพ่อใหญ่ชัยน้อยครับผม ฝากลูกค้านะครับเด้อเริ่มร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยเริ่มรับออเดอร์เปิด เริ่มส่งของมื้อนี้มื้อแรกครับผมพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่โทรมา กันครับผม ครับช่วงสงกรานต์ก็ หาลางเทียก็บ่ได้รับสายบ่ได้รับหยังก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปเที่ยวอยู่มันยากเกิด จากนี้ต่อไปกับพี่น้องสนใจจะได้ก็ โทรมาสอบถามได้ครับผม ของมีครบทุกอย่างครับผมพี่น้องบ้านได้ขาดอย่างจากอย่างเด้อพี่น้อง พวกไก่พวกหยังก็มีครับผม เดี๋ยวทดลองยิงกันเลยครับผมระยะยิงกับ7 เมตรที่เก้าครับผมพี่น้อง ป้ายเอ เป้าผ้าใบครับผมเป้าผ้าใบนะครับผม เป้าผ้าใบตัวนี้ก็ประมาณ5 เส้นครับผมพี่น้อง อันนี้กันเบิ้งครับผม สนใจงานปืนสไลด์ครับ มีเลยเด้อพี่น้องเด้อ นัดแรกรอดพี่น้อง กับอีกหน่อยบ่ได้ยิงโดนบ่เฮ้ย ช่วง สงกรานต์บ่ได้พัก เรียบร้อยครับผม นัดที่3ก็ถูก2นัดแรก รอดเด้อพี่น้องครับ แต่วันนี้ยิงดูครับผม พี่น้องได้ปืนสไลด์ไปแล้วก็ต้องฝึกยิงดูๆนะครับเด้อครับผมหาเป้าหาหยังเข้ามา ใส่ไว้คือเพื่อนใช้หน่อย เอาไปยิงได้ จะบ่ถือเราก็สิไปล่าเลยกับบ่ได้กินนะพี่น้องต้องซ้อมก่อนครับผม ซ้อมก่อนจากใกล้ไปหาไก่ครับผมเรายิงไกลๆก่อน ช่วงแรกก็ จะ4 เมตร5 เมตรก็ยับขึ้นมา เรื่อยๆครับผม จนคิดว่าจะคลองสเปล่าประมาณ ซ้ำใดไปแล้วครับผมตอนที่ยิงนกถือ หรือยิงหนูถือประมาณซ้ำใดก็ ซ้อมซ้ำนั้นครับผม เป็นลูกเล็กแนะนำลูกเล็กได้อพี่น้องเด้อถ้าปืนสไลด์ ลูกเล็กก็เอาตั้ง7 มิลขึ้นไปครับผม7 มิล8 มิล9 มิล10 มิลโอเค ครับผม ถ้าลูกใหญ่หลายมันก็สิหนักครับผมถ้าลูกพอดีนี่คือ8 มิลนะพี่น้องเด้อ มันยิ่งบ่ค่อยตกเร็วกว่าเลย ถ้า7 มิลนี่ถ้าเขายิงไก่แนวก็สิ จะปิวครับผมตามบริษัทหน่อยยิงเบิ่งนะ ลูก8 มิลนี่จะตรงดีก็ ลูกนี่ขวบพี่น้อง ครับเอาส่ำนี้ละพี่น้องครับผม สนใจสินค้าตัวใดก็โทรเข้ามาได้พี่น้องเด้อหรือจะสนใจงานปืนสไลด์จังซี่ก็ โทรสอบถามเข้ามาครับผมชุดพร้อมยิง2,500นะพี่น้องเด้อพร้อมยิง2,500ส่งฟรีเก็บปลายทางครับผมพี่น้อง ครับ ชุดพร้อมยิงพี่น้องก็จะได้ยางไป2ชุดแล้วก็ลูกเหล็ก1ขวดนะพี่น้องเด้อครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ